ขยับหน่อยก็ได้มั้ง
เอาไปได้
คำตอบนั้นก็คือ
คิดดีๆนะ
อ่า
คิดดีๆนะ
อ่า
นิ่งอยู่
ไม่พี่กดดันแล้วนะ
ยังนิ่งอยู่อ่านคำตอบอีกรอบได้ไหมครับ
พี่หยิ่นชอบให้พี่วอเรียกตัวเองว่าอะไรหนึ่งเฮียหยิ่นสองน้องหยิ่นสามพี่หยิ่นสี่ที่รัก ลองเลือกจากทีมมาเลย
เริ่มขยับเริ่มขยับ
อ่า
เริ่มขยับ
เอา อันนี้เล่ากันทวนเลย
ผมว่าถูกแล้วการเดินตามกันมันน่าจะถูกแล้ว
โอเคเฉลยข้อนี้คือ
จริงๆชอบให้เรียกว่าน้องหยิ่น ซึ่งไม่เคยไงเข้าใจไหมมันไม่เคยเกิดขึ้น มันน่ารักเกินไป
เขาเรียกแล้ว
โอเค